พีพี พีพีก้องวันใหม่ โอ้แม่นี่มีศอกครับ ตวัดเฉวียนแม่ล็อกล่างเก็บอาวุธเหมือนกันครับ ก้องวันใหม่ ฝ่ายเดินเข้าหาครับพีพี โอ้หมัดซ้ายครับ ไอ้ผู้บรรยายยืนนะผู้บรรยายเตี้ย หมัด1-2ครับ จังหวะคืนเหมือนกัน นี่ยกที่หนึ่ง7,000ลูก7,000ออกได้ออกจบยกที่เอาว่ากันเลย ยกสองแล้ว โอ้นี่เดินเข้าหาโอ้ยแม่ ไม่มีใครยอมใครครับ มัน จะไม่ยากอะไรโอ้ยน้ำกระจายครับ แต่ จังหวะนี้โอ้โห แต่ก็ยังเหนียวทั้งคู่ครับ โอ้หมัดขวามาก้องวันใหม่ขวาคืนก้องวันใหม่ ลงล่างปีกขึ้นมาโอ้ยแล้วก็เททิ้งครับ เอาลุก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 ปล่อยครับปล่อยปล่อยเร็วเร็วเร็ว เบรกต้องเบรกครับหยุดต้องหยุดแยกต้องแยกตีซ้ายมาศอกขวา นี่7,000ครับ7,000นี่คือกีฬาสุภาพบุรุษครับ ต่อยซ้ายที ฮุกซ้ายมาโอ้ยหล่นครับปลายคางปลายคางครับ โอ้ เป็นหมัดฮุก หมัดโค้ดซ้ายครับนี่ถ้าเป็นมวยสากลเขาเรียกว่าหมัดโค้ดครับ ต่อยหมัดสั้นๆวงแคบๆแต่ว่ากระแทก จับต่อเขาที่ปลายคางครับ โอ้ ผมเห็นแล้วครับยกที่สองนี่แม่เล่นกันแบบ